เราเราต้องแกล้งผิดตู้อีกว่าถ้าเราแกล้งผิดตู้เราอาจจะได้ทองก็ได้นะ อุ๊ย มือลื่นแอะมือลื่นดาวแม่มือลื่นเต้นเต้นเต้นไม่น่าได้ เอ๊ะเออชิไม่ได้ผิดตู้หรอทองเอ้ยทองสามทองสามเวอร์ว่ะทองสาม
ひゃくてん満点中ひゃくにじゅってんのにけん、エレグですぞ。
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน แม่หนู โอ้โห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 สิบโลแรกทองสามตัวตัวแรกมาก็น้องอีเล็กเลยอะฮะโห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 อุ้ยเอาเว้ยเฮ้ย
ひゃくてん満点中ひゃくにじゅってんのにけん、エレグですぞ。
ก็สองมันไปเลยเด็กไม่หลุดนะไม่หลุดเลยหน้าตู้สองตัวเน้นสามเลยไหมเออไปเท่าไหร่นะจริงๆเชียวเปิดไอดีอะไรอย่าวุ่ง อุ๊ยสิบโลแรกสาวทองน้องอีเล็กก็สองตัวแล้วอ่ะงั้นอ่ะฮิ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 
量産型だ。
ฉันเริ่มรู้สึกชอบเกมนี้แล้วดิ
普通と快楽は紙一
เออ
ひゃくてん満点中ひゃくにじゅってんのにけん、エレグですぞ。
อีเล็กสามอีเล็กสามตัวในสิบโลสามตัวในสิบโลไม่หลุดเลยสิบโลแรกด้วยนะไม่ได้สุ่มอะไรเพิ่มเลยจริงๆที่น้องไพเวตี้นี่นะที่ที่ไอ้นั่นที่ไหนหยุดใช้คำว่าลิลี่หยุดหยุดใช้คำว่าลิลี่ดิไพเวตี้ตัวโหดนะเหรอคนนี้เหมือนลิลี่ทำไมเธอมายืนยันอีกเสียงด้วยนะอันนี้